ไอ้หมูเด้งเนี่ยเวลาพี่เลี้ยงเขาให้เล่นโชว์คนดูเนี่ย มันโชว์ซะบ้าคลั่งอย่างกับเสพยาบ้ามา 5 เม็ด
ส.หม้อไฟ เรวดี 58
คลิปที่กูถ่ายมึงสองคนเนี่ย 10 กว่าคลิปแล้ว มีคนกดไลค์ยังไม่ถึง 20 คนเลย เฉลี่ยคลิปละคนกว่า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหน้าตามึงมันหลอยถ้อยดูไม่ได้ไอ้เป๋
แต่แถวบ้านเป๋เรียกเป๋ว่าณเดชน์นะเฮีย
ณเดชน์พ่อมึงสิ ส่วนอีตาลมึงหน้าตาอย่างกับแก้วหน้าม้า
แถวบ้านตาลเรียกตาลว่าน้ำตาลพิจักขณานะเฮีย
น้ำตาลพิจักขณาแม่มึงสิอีตาล กวนตีนไปเรื่อยนะ ดูตัวอย่างหมูเด้งเขา โอ้โห หน้าตาจิ้มลิ้ม จับอะไรก็ดูนุ่มนิ่มน่ารัก แถมยังให้ความร่วมมือ ดูสิเขาขอดูปากดูฟัน มันก็อ้าให้จนเห็นลิ้นไก่ แล้วดูหน้ามึงสิ โหดเร็วดีเรียกพี่ กูยังไม่กล้าจับเลย และความร่วมมือที่มึงให้กู มึงดูสิ หน้าบอกบุญไม่รับ ไอ้ห่า เทียบกับหมูเด้งเขาแล้ว ฟ้ากับเหว คนหนึ่งน่ารักนุ่มนิ่ม ส่วนมึงหน้าโหดเร็วเหี้ยเนี่ย หมูเด้งเนี่ยเวลาพี่เลี้ยงเขาให้เล่นโชว์คนดูเนี่ย มันโชว์ซะบ้าคลั่งอย่างกับเสพยาบ้ามา 5 เม็ด ส่วนมึงไอ้ตาล ขนาดเขายื่นมือไปเล่นกับมึง มึงนอนอย่างกับศพ เหมือนเจ้าของมาดูใจมึงก่อนตาย ส่วนไอ้เป๋ กูถ่ายคลิปลูกค้าเดินเข้ามาเพื่อให้มึงลุกมาต้อนรับ มึงก็เสือกนอนนิ่งไม่ทำเหี้ยอะไรสักอย่าง กูเสียดายกระดูกไก่ที่ให้พวกมึงกินจริงๆ